รียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมัธยฐานกันนะคะ มัธยฐานคืออะไรก่อน มัธยฐานง่ายๆเลยนะคะ มัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลที่จัดเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย ยังไงล่ะ ค่าที่อยู่ตรงกลางยังไงล่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน อย่างข้อนี้นะคะ เขาจงหามัธยฐานของข้อมูลก็คือ 3 5 2 1 ตืดๆไปเรื่อยๆ มีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวคะ 9 ตัว เราต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย แต่ตรงนี้ครูเรียงลำดับจากน้อยไปมาก จากนั้นพอเราเรียงลำดับเสร็จแล้วนะคะ จากน้อยไปมากเราหาค่าที่อยู่ตรงกลาง นั่นก็คือ 5 นั่นเอง หรือใครไม่หนูมองไม่ออกเลยค่ะครูว่าค่าที่อยู่ตรงกลางคืออะไรให้เรามาทดกันก่อน ทดนะคะ ว่าเราจะหาค่าที่อยู่ตรงกลางด้วยวิธีให้นักเรียนจำสูตรตรงนี้ n บวก1หาร2 n คืออะไรล่ะ n ก็คือจำนวนข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัว 9 ตัว 9บวก1หาร2 9บวก1เป็น 10 10หาร2เท่ากับ 5 เราก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้คือตำแหน่งนะ ตรงกลางตำแหน่งที่อยู่เนี่ยคือ 5 เราก็นับเลยจากที่เราเรียง 1 2 3 4 5 มันก็คืออยู่ตรงกลางพอดี พอเราใช้สูตร n บวก1หาร2เนี่ย เราจะรู้ว่าตำแหน่งมัธยฐานหรือค่าที่อยู่ตรงกลางของเราเนี่ยคืออะไร คืออยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตัวที่เท่าไหร่นั่นเอง คือตัวที่ 5 เราก็รู้แล้วว่าตัวที่ 5 คือเลข 5 ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า มัธยฐานของข้อมูลชุดเนี้ยเท่ากับ 5ยังบางคนยังงงอยู่มาดูตัวอย่างเดี๋ยวครูเขียนให้ดูเลย จากข้อนี้เขาบอกว่าจงหามัธยฐานของข้อมูล 2 6 4 8 12 10 14 อันดับแรกเรียงข้อมูลค่ะเราต้องเรียงข้อมูลก่อน เรียงข้อมูล จากครูขอน้อยไปมากแล้วกัน หรือใครอยากจะทำเรียงข้อมูลจากมากไปน้อยก็ได้ แล้วแต่เรา ครูขอเรียงนะ 2 4 6 8 10 12 14อ่ะถ้าใครยังมองไม่ออกว่าค่าตรงกลางคืออะไรให้มาทดก่อน ใช้สูตร n บวก1หาร2เพื่อเช็คว่าค่าตรงกลางอยู่ตำแหน่งไหน เราก็มาดู n คือจำนวนทั้งหมด เราก็มานับ 1 2 3 4 5 6 7 มีทำ n คือ 7 ตัวบวก1หาร2 7บวก1เป็น 8 8หาร2เท่ากับ 4 แสดงว่า มัธยฐานหรือค่าตรงกลางของเราเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งที่ 4 เราก็มานับว่าตำแหน่งที่ 4 ของเราคืออะไร 1 2 3 4 คือเลข 8 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วว่ามัธยฐานของเรา มัธยฐานของข้อมูล ชุดนี้ คือ 8 นั่นเอง เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะว่า 1 ให้เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ 2 ให้พิจารณาว่าตัวไหนอยู่ตรงกลาง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวไหนอยู่ตรงกลางหนูมองไม่ออกค่ะครู ให้เรามาทดโดยใช้สูตร n บวก1ส่วน2พอเราแก้แล้ว n ก็คือจำนวนทั้งหมดจำนวนทั้งหมดมีกี่ตัว อันนี้มี 7 ตัวบวกกับ 1 หาร 2 จะได้ 4 ได้ 4 ปุ๊บ ไม่ใช่ว่า 4 คือคำตอบนะคะ 4 คือตำแหน่ง ว่าตัวกลางที่สุดของเราหรือว่าค่ามัธยฐานของเราจะอยู่ตำแหน่งที่ 4 ให้เรามานับว่าจากที่เราเรียงข้อมูลแล้วนะ ตัวที่ 4 คือเลขอะไร 1 2 3 4 คือเลข 8 ดังนั้นมัธยฐานชุดเนี้ย ข้อมูลชุดเนี้ยคือ 8 โอเคนะคะ ตรงนี้โอเคนะ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปฝึกฝนไปเรื่อยๆ ตัวอย่าง ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้ล่ะ จงหามัธยฐานของอายุครอบครัวครอบครัวหนึ่งดังนี้ โดยมีพ่ออายุ 49 แม่อายุ 42 พี่อายุ 20 ตนเองอายุ 15 น้องอายุ 13 1 อันดับแรกเรียงลำดับ เรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้อะ ข้อนี้ครูขอเรียงลำดับจากมากไปน้อย เรียงข้อมูล ครูบอกว่าจากมากไปน้อย ข้อเมื่อกี้ครูเอาน้อยไปมาก ข้อนี้เอามากไปน้อย ก็ได้แล้วแต่เรามากสุดคือ 49 คืออายุพ่อ ต่อไปคืออายุแม่ 42 แล้วก็อายุพี่ 20 อายุตนเอง 15 แล้วก็อายุน้อง 13 อ่ะครูเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้พิจารณาว่าตัวไหนอยู่ตรงกลาง อ่ะใครบางคนอาจจะมองไม่ออก อ่ะทดเหมือนเดิม ทดใช้สูตร n บวก1ส่วน2 n คืออะไรคะ ข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 5 5บวก1หาร2 5บวก1เป็น 6 หาร 2 เท่ากับ 3 แสดงว่าข้อมูลของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ 3 เราก็มาเช็คเลย 1 2 3 ตำแหน่งที่ 3 คือ 20 เราก็ตอบได้เลยว่า ดังนั้น มัธยฐาน ของ อายุ ครอบครัว นี้คือ 20 ปี เรียบร้อย เราก็จะได้มัธยฐานแล้วว่ามัธยฐานของข้อมูล หรือว่าอายุครอบครัวเนี้ยคือ 20 ปี ง่ายใช่ไหมคะ 1. เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ จากนั้นให้พิจารณาตัวกลางว่าตัวกลางอยู่ตัวไหน หรือใครพิจารณาไม่ได้หนูนับไม่เป็นค่ะหนูมองแบ่งไม่ได้ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แบบอาจจะเป็นจำนวนตัวเลขที่มันมากจนเกินไปเราไม่สามารถพิจารณาตัวกลางได้ หรือว่าเรากลัวผิดพลาดให้เรามาใช้สูตรตรงนี้ n บวก1หาร2เราจะได้ตำแหน่งว่ามัธยฐานของเราอยู่ตำแหน่งไหน อยู่ตำแหน่ง3เราก็มานับ1 2 3ตำแหน่งที่3คือเลขอะไรนั่นแหละคือมัธยฐานของเรา โอเคนะคะต่อไป ข้อนี้ ตัวอย่างคือในการสอบ ขอโทษนะคะในการสอบถามนักเรียน7คน เกี่ยวกับการนำเงินมาโรงเรียนในแต่ละวัน ข้อมูลเป็นดังนี้50 80 100ถึง75ตัวสุดท้ายนี่เขาบอกว่าจงหามัธยฐานข้อมูลชุดนี้ อันดับแรกเรียงข้อมูล เรียงข้อมูล จากครูขอน้อยนะน้อยไปมากตรงนี้แล้วแต่เราเลยเราอยากเรียงข้อมูลยังไงก็แล้วแต่ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากครู มี50 50มี2ตัวเราต้องเขียน2ตัวนะคะถือว่ามันจะซ้ำกันก็แล้วแต่เราต้องเขียนข้อมูลให้ครบ75ต่อไป80 80มี2ตัว80 100แล้วก็120ครูเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วครูทดเลย ครูทดเลย หรือใครมองพิจารณาได้แล้วว่าตัวตรงกลางคืออะไรอันนี้ครูทดสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เห็นนะคะว่าตัวตรงกลางคือตรงไหน n บวก1หาร2มีจำนวนกี่คน7คน7 n คือ7หรือเราสามารถนับก็ได้ว่าข้อมูลเรามีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 7บวก1หาร2 7บวก1เป็น8หาร2เท่ากับ4เราก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งมัธยฐานหรือว่าตัวที่เป็นมัธยฐานในข้อมูลชุดนี้ คืออยู่ตำแหน่งที่4เราก็นับ1 2 3 4ก็คือ80ตัวนี้นั่นเอง โอเคนะคะเราก็ตอบได้เลยดังนั้น มัธยฐาน ของข้อมูล ชุดนี้ คือ 80 บาท นั่นเองได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ ต่อไป แล้วถ้าครูให้นักเรียนพิจารณาก่อน อันนี้ข้อมูลคือ 7 ข้อมูลมี 7 นะ ข้อต่อไปข้อนี้ ข้อมูลคือ 5 มี 5 ตัว นักเรียนสังเกตไหมคะ ข้อมูลที่ครูให้ก่อนหน้านี้มันเป็นจำนวนคี่หมดเลย เป็นเลขคี่หมดเลย ดังนั้นเลขคี่นักเรียนจำ ให้ดีนะคะว่าข้อมูลที่เป็นจำนวนคี่เราสามารถหาเลขตรงกลางได้เลย แล้วถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคู่ล่ะ เหมือนข้อนี้มีทั้งหมด 10 ตัว เราจะหายังไงล่ะ 1 เรียงลำดับจากน้อยไปมากเหมือนเดิม ครูเรียงเรียบร้อยปุ๊บ และครูก็ทด เหมือนเดิมเลย ครูอันนี้เราทำเป็นยังมองไม่เห็นว่าคือตัวตรงกลางตรงไหนนะ n บวก1หาร2 n ของเรามีทั้งหมด 10 ตัว 2 4 6 8 10 10 บวก1หาร2เท่ากับ 11หาร2เท่ากับ 5.5 5.5 เห็นไหมคะ มันไม่ลงตัว เราไม่รู้ว่า 5.5 คือข้อมูลตรงไหน เราก็เลยต้องพิจารณาตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 2 ตัว ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 แล้วนำตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 เนี่ย ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 คือเลขอะไร 30 กับ 31 นำ 30 กับ 31 เนี่ย มาบวกกันแล้วหาร 2 เราจะได้ค่ามัธยฐาน ของข้อนี้คือ 30.5 เราลองมาทำกัน ถ้าเราทำและเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเค เราลองมาทำกัน ข้อนี้เหมือนเดิมเลย เราต้องเรียงลำดับก่อน ทุกอย่างจะทำเหมือนเดิม เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ ครูขอน้อยไปมาก เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก มาดู ข้อมูลของเราคือ เรียงนะ 1 5 7 9 11 13 15 17ครูเรียงข้อมูลครบแล้วนะคะ จากนั้นครูหาตัวตรงกลางก่อน 2 4 6 8 มี 8 ตัวเห็นไหมคะว่ามันเป็นจำนวนเลขคู่ แสดงว่าข้อมูลตรงกลางต้องมี 2 ตัวแน่ๆเลย ให้เราใช้ทดก่อน n บวก1ส่วน2 n ของเราเมื่อกี้เรานับแล้วมี 8 ตัว8บวก1หาร2 8บวก1เป็น 9 หาร 2 เท่ากับ 4.5 4.5 ก็คือ ข้อมูลตรงกลางจะอยู่ระหว่าง 4 กับ 5 เราก็นับเลย 1 2 3 4 คือเลข 9 ตัวที่ 5 ก็คือ 11 ถ้า 4.5 ให้เราดูตำแหน่งถ้า 4 เราหารมาได้ให้ดูตำแหน่ง ที่ 4 กับตำแหน่งที่ 5 นะคะเอาข้อมูลตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่ 5 คือ 9 กับ 11 จากนั้นให้เราเขียนดังนั้นเลย ดังนั้นมัธยฐานของเราเนี่ย เท่ากับ 9 นำ 9 บวกกับ 11 แล้วหาร 2 เพื่อหามัธยฐานของเรา 9 บวก 11 หาร 2 9 บวก 11 เป็น 20 20 หาร 2 เท่ากับ 10 ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่ามัธยฐานของเราเนี่ย ในข้อมูลชุดนี้คือ 10 เราก็เขียนตอบได้เลย ตอบ มัธยฐาน ของ ข้อมูล ชุดนี้ คือ 10 เรียบร้อย เราก็จะได้แล้วมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ 10 ทวนอีกครั้งนะคะว่ามัธยฐานเราดูก่อนว่าจำนวนของเราเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เราสังเกตแล้วว่าข้อนี้เป็นจำนวนคู่ดังนั้นตัวมัธยฐานของเราจะมี2ตัว เราก็มาทดก่อนว่าจะอยู่2ตัวของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนหรือใครสามารถพิจารณาว่าตรงกลางเนี่ย มี2ตัวคือเลขอะไรบ้าง9กับ10นะ9กับ11นำ9กับ11มาบวกกันแล้วหาร2เราจะได้มัธยฐานของข้อมูลชุดนั้น โอเคนะคะ ต่อไป จงหามัธยฐานน้ำหนักดังต่อไปนี้ ก็คือน้ำหนัก54 56เนี่ยเรานับก่อนว่า ตัวมัธยฐานของเราเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่2 4 6 8 10 10เป็นคู่แสดงว่าตัวตรงกลางของเราเนี่ยต้องมีมัธยฐานต้องมี2ตัวให้นำ2ตัวนั้นมาบวกกันแล้วหาร2เราจะได้มัธยฐานของเรา อันดับแรกเรียงลำดับ เรียงข้อมูล จาก น้อยไปมาก เรียงเสร็จครูขอน้อยไปมากนะคือหรือใครจะทำเป็นมากไปน้อยก็ได้48 54 56 56 56 57 58 59 64 67ครูเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้วครูทดก่อนครูขี้เกียจหาว่าตัวตรงกลางคือตรงไหนขี้เกียจนั่งนับครูทด n บวก1หาร2 n ของเราเมื่อกี้เรานับแล้วว่ามี10ตัว10บวก1หาร2ก็คือ11หาร2จะเท่ากับ 5.5 5.5 อยู่ตัวไหนล่ะ ตำแหน่งที่5กับตำแหน่งที่6เราก็มาดูว่าตำแหน่งที่5กับตำแหน่งที่6ของเราคือเลขอะไร1 2 3 4 5 5คือ56ตำแหน่งที่6ของเราคือ57เราได้แล้วว่ามัธยฐานในข้อนี้คือ56กับ57เราก็มาทำต่อดังนั้น มัธยฐาน เท่ากับ นำ56บวก57หาร2เท่ากับ 56.5 นำมาบวกกันแล้วหาร2เราจะได้ค่ามัธยฐานดังนั้นเรารู้เลยว่ามัธยฐานของเราคือ 56.5 เราก็ตอบได้แล้วตอบ มัธยฐาน จากน้ำหนัก คือ 56.5 กิโลกรัม เรียบร้อยเราก็จะได้มัธยฐานในข้อนี้เรียบร้อยว่าคือ 56.5 ครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ถ้ามัธยฐานเนี่ยเป็นจำนวนคี่ เราเลือกพิจารณาตัวตรงกลางได้เลยเป็นจำนวนคี่เรามันจะมี ตัวตรงกลางแค่1ตัวเราเลือกนั้นเลือกตัวตรงกลางเป็นค่ามัธยฐานแต่เราต้องเรียงข้อมูลก่อนนะคะ ได้เลยทันที 2 กรณีที่เป็นจำนวนคู่ล่ะ เป็นจำนวนคู่ให้เรานำผลบวกของตำแหน่งที่เราหาเจอคู่นั้นมาบวกกันแล้วหาร2เราก็จะได้ค่ามัธยฐานเหมือนกัน ตรงนี้ทุกคนเข้าใจนะคะใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ